นุกธนดล ช่องดังซื้อตัวขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคุณนุกธนดลค่ะ ล่าสุดนี้ร่วมเฟรมกับคุณณนิยา พรหมเงินผู้อำนวยการสายงานละครโทรทัศน์ช่อง 8 กับ Facebook ส่วนตัวของนุกธนดลนั้นนะคะ ได้บอกว่าขอบคุณโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับ เบิ้ลปทุมราช ดูแลผมได้แบบ VIP เลยทำกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่ดูรอชมนะคะว่าละครเรื่องที่เจ้าตัวจะได้เล่น อย่างน้อยก็มีพระเอกหนุ่มเบิ้ลปทุมราชที่ตอนนี้กำลังมีผลงาน เพลงรักรอยแค้นที่ออกอากาศอยู่ คอมเมนต์ตอบกับโพสต์ดังกล่าวว่ายินดีด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อย่างไรก็รอติดตามกันได้ค่ะ